สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทั้งร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับมื้อนี้เกิดสิพาพี่น้องมาอ่ามาเบิ่งรถไถแต่ก่อนสิเบิ่งรถไถนี่ขอรายงาน สถานการณ์ การสู้รบ แถว ชายแดนเนาะเพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษนี่ก็เป็นจังหวัดที่ว่าอยู่ติดชายแดนนั่นล่ะ ซึ่งฟัง ฟังทั้งกันทรลักษ์ จากข่าวศรีสะเกษล่าสุดเมื่อคืนก็ได้ยินเสียงปืนอยู่ เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงปืนอยู่ แต่ว่าทางไอ้ เดี๋ยวรถรถมารถมา รถมาหรือเปล่า อ๋อ ที่นี่ แต่ว่าทางไอ้ ภูสิงห์มื้อนี้เช้านี้ เอ่อจากตามข่าวมาเพิ่นบอกว่าปกติยังบ่ทันได้มีเสียงปืน ซึ่งลูกค้า พี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากเบิ่งรถไถเพิ่นเป็นห่วงว่าทางร้านผมนี่ยังเปิดบ่ ทางร้านผมยังเปิดร้านอยู่ครับเพราะว่าหยังเพราะผมนี่ห่างจากชายแดนอยู่ ร้อยกิโลบ่ว่าสิเป็นทางกันทรลักษ์ทางภูสิงห์ผมอยู่อำเภอเมือง ซึ่งบ่แม่นพื้นที่สีแดงหรือสีเหลือง ของผมนี่ยัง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 ปกติอยู่ครับยังปกติอยู่เพราะว่า ปืนของเขมรยิงได้เต็มที่แค่ สี่สิบกิโล ของผมนี่ห่างจาก ชายแดนร้อยกิโลอันนี้กับพี่น้องที่ว่าอยากจะมาเบิ่งรถก็มาเบิ่งได้หายห่วงบ่ต้องย้านมันยิงมาบ่ฮอดดอก บ่มีทางเพราะว่ามันคุยซื่อว่ามันยิงได้ร้อยกิโลนั่นบ่มีทางมันมันยิงได้มันยิงแล้ว มันยิงได้แค่สี่สิบโลครับ ตอนนี้พี่น้องที่ว่าอพยพอ่าออกจากกันทรลักษ์กับภูสิงห์ ก็มีมาพักแถวเนี่ยแถวบ้านนิคมแถวใกล้ๆผมเนี่ยโลสองโลเนี่ยในหมู่บ้านในวัดก็มีมาแล้วหมู่บ้านผมก็ไปบริจาค สิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะหมู่บ้านนี่ก็ไปบริจาคไอ้ให้ทั้งซอยสอง เพิ่นต้องการนี่ก็คือน้ำน้ำน้ำบางคนก็มาแต่โต บางคนมาแต่โตก็ได้มุ้งได้พวกสบู่ยาสีฟันพวกน้ำพวก ของกินปลาปลากระป๋องมาม่านี่ละ ไปบริจาคให้เพิ่นเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน น้อยหลายบ่ว่าครับผมเพราะว่าผมก็ซอยตามกำลังของผม มื้อนี้ก็สิมารายงานตามที่บอกนั่นล่ะตามที่ว่านั่นล่ะแต่ว่าทั้งสำคัญนี่คือว่า อยากให้พี่น้องมาเบิ่งรถรถก็หลายอยู่ครับช่วงนี้ รถหลายอยู่ สี่สิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบหกนี่หลาย สามสิบหก สี่สิบห้า สามสี่มี สี่สิบก็มี ตอนนี้ทั้งร้านก็เปิด ตอนนี้ทั้งร้านนี่เปิดอ่าอาจารย์ให้ตัวลีกนำได้พี่น้องเด้อ อ่า ครับเรามาขายกินเนาะ นี่ครับอะไร อะไรกับนี้ทำนาย ทั้งมือหนึ่งและมือสองไว้ไว้นี่จะเปิดอะไรเป็นมือสองก็คือว่า อะไรถอดของพวกยันมาคูโบต้าเนาะรถไถสำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากได้ อะไรมือสอง ประหยัดงบไปหลายพี่น้องสำหรับรถเก่าเขาก็เอาอะไรมือสองก็ได้ผมก็จะคัดอะไรที่ว่ามันมีคุณภาพให้ เอาไปใส่ดีกว่าเขา ไปซื้อของใหม่ มันแพงหรือบางเทื่อมันหาบ่ได้ อะไรมือสองของเขาก็เทสขึ้นมาใหม่แล้วตอนนี้ก็ เอ่อกำลังเริ่ม มื้อนี้ก็บ่ว่าอย่างไรครับขอไปคิวสั่นขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามและชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อขอให้ พี่น้องตะเข็บชายแดนอยู่รอดปลอดภัยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ